ขบวนที่เข้าจอดในชานชาลาที่2นะครับผมเป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวนะฮะขบวนที่912ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์นะฮะปลายทางสถานี กรุงเทพหัวลำโพงเองเข้าจอดที่ บางซื่อ 3 ทุ่ม 20 นาทีนะครับผม ก็หลังวันที่15ธันวานะครับเป็นต้นไป ก็จะมีขบวนที่262ด้วยนะฮะที่ต้นทางสวนสนประดิพัทธ์นะครับ เพราะว่าจะเปิดใช้สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่นั่นเองนะครับผม บนทางยกระดับนะฮะมาแล้วครับผมขบวนที่212นะฮะ
โปรดทราบที่สถานีชุมทางบางซื่อสถานีชุมทางบางซื่อท่านผู้โดยสารจะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ จอดเทียบในชานชาลาที่2ขณะนี้ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่912สวนสนปฏิพัฒน์กรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางซื่อเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวนนี้จะวิ่งเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์นะครับผมแล้วก็วันนักขัตฤกษ์สำคัญต่างๆนะฮะ อย่างวันพ่อวันแม่วิ่งหมดนะครับผม ก็เป็นรถไฟนำเที่ยวนะฮะ ช่วงเช้าก็จะพ่วงไปกับขบวนที่909นะครับผม น้ำตกแต่ขากลับเนี่ยคือน้ำตกจะมาถึงก่อนนะฮะส่วนสวนสนเนี่ยจะตามมาถึงทีหลังเพราะว่าระยะทางไกลกว่านะครับ คึกคักเลยนะฮะ ก็เป็นเที่ยวในแบบ one day trip นะครับผมไปเช้าเย็นกลับก็ถือว่าคุ้มนะฮะในราคาตั๋วที่ ไม่แน่ใจว่าราคา120เหมือนกันหรือเปล่านะฮะ ผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับผม ลงเรียบร้อยนะฮะ